สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักในเรื่องของแท็กคำสั่งฟอร์มไปแล้วนะครับแท็กคำสั่งฟอร์มก็จะเป็นขอบเขตที่เราจะเอา element ที่เป็น input type ต่างๆ เข้าไปวางในฟอร์มนะครับแล้วเราสามารถที่จะกำหนด property หรือว่าคุณสมบัติให้กับตัวฟอร์มว่าเราต้องการที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปประมวลผลที่ไหนต่อนะครับส่งไปที่ Server นะครับส่งไปที่ไฟล์ไหนนะครับเราก็จะมีการสร้างปุ่มพื้นฐานของ HTML เพื่อที่ทำการ ควบคุมการกดปุ่มนะครับ เมื่อกดปุ่มก็จะส่งข้อมูลหรือว่ากดปุ่มแล้วจะทำการเคลียร์เป็นต้น นะครับในที่นี้ครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ input type ของเรานะครับ เรากำหนดเป็น type text นะครับ property type text แต่กรณีที่เรามีนะครับ เราอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ครับสำหรับในตัวอย่างนี้ครับผมทำการเพิ่ม input type text เข้ามานะครับก็คือกล่อง first name แล้วก็มีการเพิ่มในบรรทัดที่ 11 ก็คือกล่อง last name ตอนนี้ผมมีกล่องนะครับที่เป็น input type นะครับทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะครับ สิ่งที่จะทำการระบุหรือว่าแยกแยะได้ว่ากล่องไหน เป็นข้อมูลอะไรเมื่อเราทำการกด submit หรือว่ากดปุ่มแล้วส่งข้อมูลไปที่ Server นะครับจะมี property ตัวหนึ่งที่เราจะกำหนดเพิ่มเติมเข้าไปนอกเหนือจากการกำหนดให้เป็น input type ประเภทต่างๆแล้วนะครับ property นั้นก็คือ property name นะครับ เราจำเป็นที่ต้องมีการกำหนด name เพื่อที่จะ เป็นการแยกนะครับว่านี่คือกล่องของ user นี่คือกล่องของ password นี่คือกล่องของ first name นี่คือกล่องของ last name เมื่อส่งข้อมูลไปยังฝั่งของ Server แล้วนะครับ ส่งผ่านโปรโตคอล HTTP เข้าไปที่ Server Server จึงสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าข้อมูลของ input ตัวนี้นะครับเป็นข้อมูลของกล่องอะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งชื่อได้ตามความต้องการของเราตามหลักการตั้งชื่อของตัวแปรโดยทั่วไปนะครับในที่นี้ผมจะตั้งยกตัวอย่างเช่น user นะครับ name เท่ากับ ผมทำการ save source file นะครับ แล้วเราใช้ เว็บเบราว์เซอร์ในการ refresh นะครับ อันนี้ผมก็จะมีกล่องอยู่ทั้งหมด 4 กล่องนะครับ ผมก็ทำการป้อนข้อมูล เข้ามานะครับ เมื่อผมทำการกด register นะครับ ก็จะส่งข้อมูลไป ยังไฟล์ process.php นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่านะครับมี parameter นะครับ หรือว่ามีการส่งข้อมูลนะครับ ก็คือ first name จะเท่ากับ test last name จะเท่ากับ test นะครับ User จะเท่ากับประสานนะครับ นี่คือ user นี่คือ pass จะเท่ากับประสานนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ กล่องที่เรากำหนดข้อมูล ด้วยการกำหนด property name นะครับ เป็นชื่ออะไรก็ให้ทำการส่ง map ข้อมูลชุดนั้นส่งไปยัง Server นะครับ เพื่อให้ Server นั้น ทำการนำเอาข้อมูลแต่ละกล่องไปประมวลผลป้อนเข้าฐานข้อมูลต่อ อาจจะใช้ภาษา PHP ASP หรือว่า JSP นะครับ ซึ่งแต่ละภาษาก็จะต้องมี รูปแบบการรับข้อมูลจากฟอร์มเหล่านี้กำหนดไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้อ่านข้อมูลได้นั่นเอง และนี่คือการกำหนด property name นะครับ เพื่อที่จะกำหนด ข้อมูลแต่ละกล่องว่าเป็นข้อมูลชุดข้อมูลของอะไรสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ